ต่อในรอบสองในรอบต่อไปใครชนะหรือว่าใครมีคะแนนสำคัญก็ต้องไปเล่นรอบต่อไปแต่ดูตามสายตาเรือดีล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเพชรพระบุตรหอคำเกียรติศักดิ์เกียรติศักดิ์ไปนโมหรือว่าหอจกมหาโชคบึงการเจ๊อิ๋วหอบอชันดีให้การสนับสนุนมาอยู่ล่องน้ำแดงใส่เสื้อสีแดงตัวเรือก็แดงตัวเรือก็สีแดงใส่เสื้อก็แดงใช่ไม่ใช่ผิดไม่ผิดนั่นเป็นสปโน่นเลยครับฝีพายจากนาล้อมเอาเลยเว้ยดูที่ว่าเรือวังยางวังยางนาวาวังยางนาวาจากบ้านศรีวิไลเมืองปากสันแขวนมาเลยกันไปสปปลาวเอาไว้ต่างคนต่างกันต่างคนต่างซัดแม่วันนี้บรรยากาศดีเหลือเกินสอบออกเข้าเก็บพลังเริ่มมาเริ่มทะลึ่งสามร้อยเมตรอีกแล้ว
เอาละเว้ยกองทัพต้องเดินด้วยท้องหลังจากเติมพลังทานอาหารเป็นที่เรียบร้อยถ้าผู้ชมผู้ดูต้องฝีพายใครมีใครอยู่ใครหมดใครไปใครจะเอื้อมไปถึงดวงฟ้าดวงดาวดูกันต่อไป
ถ้าพายอย่างหนีดึงยาวๆช่วงลึกๆเอารู้ทำท่าได้เปรียบหนีนำขึ้นมาก่อนก็คือเทพบุตรหอคำเทพบุตรหอคำเกียรติศักดิ์เอาเลยดูว่าในขณะนี้ตกที่นั่งลำบากก็คือเรือดีจากฝั่งสปปลาวพี่น้องสปปลาวเอารู้จะทำยังไงไม่รู้จะทำยังไงดึงยาวๆเลยเบียดขึ้นมายังไม่หมดความพยายามยังไม่หมดพยายามและก็ยังไม่ละความพยายามยังไม่ท้อยังไม่มียังไม่ท้อยังไม่มีคอยดึงหนีขึ้นมาดึงหนีขึ้นมาเทพบุตรหอมเจ้าภาพหนีเลย
นี้ไม่มีอะไรผิดพลาดเพราะแรงจับชัดเจนเหลือเกินวันนี้แม่เพราะว่าเทพบุตรหอคำแรงจับชัดเจนอยู่ล่องน้ำแดงขอเจ้าของมหาโชคบึงการเจ๊อิ๋วเจ๊อิ๋วฉีดเต็มร้อยเต็มล้านผ่านและไถไปเมื่อจบยาวจบยาวสาวลึกเสียงกองเชียร์ตบมือหลังหลังดูที่ว่าเทพบุตรหอคำตีพ้นไม่พ้นเรือนี้วงยางนะวะไล่ขับวงยางวงยางวงยางเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วดูที่ว่าหัวเรือตัวเสียใครแซงใคร
เอาเลย ผู้ชมผู้เชียร์ตอนนี้ไม่นั่งแล้วทิ้งเก้าอี้ทิ้งลูกทิ้งเจ้ามาดูมาดูเรื่องแข่งเอาเลยว่าแล้วเทศบาลว่าไงว่าไงเรือน้ำแดงว่าแล้วไม่มีอะไรสงสัยเสียงตบมือคือกำลังใจเลยพากันไหลเข้าเส้นชัย
กรรมการตัดสินเรือที่ชนะ ร่องน้ำ น้ำแดง